สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ตั้งใจมาแนะนำสถานที่จอดรถหรือว่าโกดังแห่งที่ สาม ของเรา คืออาคเนย์แคปิตอลนั้นมาอยู่ที่อำเภอบางประกง หรือตำบลแสมขาวนั่นเองครับ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่รอยต่อระหว่างสมุทรปราการกับ จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเพื่อนนะ และสถานที่แห่งนี้เพื่อนๆสามารถที่จะนัดผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนามาดูรถมาเลือกรถที่นี่ได้เช่นกันกับอีกหนึ่งสถานที่ และที่สำคัญครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ แห่งใหม่เนื้อที่ประมาณ สามสิบ หรือ ยี่สิบห้า ไร่นี่แหละไม่จำไม่ได้นะ แต่ว่าในส่วนรถที่เข้ามาตอนณเวลานี้เป็นปีนี้ เดือนที่แล้วเข้ามากันแบบเกือบพัน สองสามร้อยล้อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คัน ถ้าจำไม่ผิดในเนื้อหานะครับ แต่ว่าในส่วนนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีเวลาเข้ามาดูที่ลานนี้ มาดูที่โกดังนี้ได้เช่นกัน และมาเลือก ซื้อที่นี่หรือมารับรถที่นี่ได้เช่นกันครับเพื่อนๆครับ และนี่นะครับคืออาณาจักรอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาดูรถกัน และผมจะพา ชมในส่วนรถที่ เข้ามาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับเพื่อน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับนี่แหละคืออาณาจักรแหล่งที่สามของเราสามารถมาช้อปปิ้งสามารถที่จะเข้า walk in เข้ามาชมรถกับทางหนุ่มหน้ามนคนมนาได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมพกร่มมาด้วยนะเพื่อนแล้วก็เสื้อแขนยาวก็จะดีเพราะว่าที่นี่เปิดเป็นลานกว้างนะครับและเป็นลาน ที่เอาไว้สำหรับเก็บรถเราแต่ว่าในจุดเก็บนานนั้นเพื่อนนะก็จะหมุนเวียนในส่วนของถ้ามีการซื้อขายก็ไปรับรถที่ สี่แยก คลองขุดอำเภอ บางพลีใหญ่ที่ผมประจำอยู่นั้นก็ได้หรือจะมารับรถที่ที่ได้เหมือนเคยและที่สำคัญครับอย่าลืม โทรหมายนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์หรืออีกหนึ่งเบอร์ครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม ห้าหนุ่มน้ำมนต์คนเดิมรอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ